ฮู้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  ยายนั่งดีๆนะยาย ตาโยนสายสิญจน์อะไร เห็นอย่างตา วันนี้เรามีมะม่วง ที่ไปเก็บมาจากสวนจากต้น ช่วงนี้อยู่ ทุ่งนาอยู่สวนนะตากแดด ตากแดดมาสามสี่วันแล้วโอ้โหไหม้วันนี้แขนนี่ไหม้ เพราะว่าวันนี้อยู่ คุมไม่ใช่คุม อยู่เป็นกำลังใจให้ช่าง ทำ กระท่อมน้อย อ่ะตอนนี้เรามีมะม่วงหลายสายพันธุ์มากเลยนี่ มะม่วงของเรามีหลายสายพันธุ์นะที่บ้าน ปลูกไว้กิน เราจะมาลองดูว่ารสชาติเป็นยังไงถ้าเป็นมะม่วงดิบนะ ลูกแรก ลูกแรกนี่ มะม่วง เขียวเสวย จะลองดู อืมมันมัน
แต่ กมลชนกแต่ภาษาชนก
อืมอันนี้ไม่เปรี้ยว เดี๋ยวเราจะลองน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่เด็กหญิงปันปันเป็นคนตำให้ อันนี้เป็นพริกป่น ใส่หอมแดง อืมอร่อยใช้ได้ แต่ยังไม่เปรี้ยว เดี๋ยวนะ อันนี้ น้ำจิ้มนี้ เด็กหญิงปันปันเป็นคนตำให้เหมือนเดิม อันนี้เป็น พริกสุกนะพริกสุกไม่ใช่พริกสุนะไม่ใช่พระ พริกสุก ใส่หัวหอมแดงด้วย อืม อร่อยแต่ไม่แต่มันไม่เปรี้ยวเลย มันไม่เปรี้ยวเลย ทานไปแล้ว นี่ เขียวเสวย ต่อไป เขียวใหญ่ อันนี้เขียวใหญ่ ลองดูนะ ว่าเป็นยังไง เขียวใหญ่ กินเปล่าๆก่อน อืม <laughs> ไม่เปรี้ยว หวานหวานหวานกว่าเขียวเสวยอีก เราจิ้มน้ำจิ้มชนิดแรก โดยปันปัน <laughs> น่าอร่อย ซีแอร์ อืมมันไม่เปรี้ยวมันก็เลย เฉยๆน้ำจิ้มชนิดสอง อันนี้ใส่กะปิด้วย เขียวเสวยและเขียวใหญ่ ไม่เปรี้ยวเลย ออกมันๆนะ เป็นมะม่วงดิบที่มันๆต่อไปชนิดที่สาม อยู่จังหวัดสุรินทร์จ้ะ อ่ะอันนี้มหาชนก มหาชนกน่าจะเปรี้ยว กินเปล่าๆก่อน อืมเฮ้ยขนลุก ตาสว่าง อืม มหาชนกถ้ากิน กินดิบจะเปรี้ยวนะ แต่กินสุกจะหอมหวานมาก เหมาะสำหรับการกินลูกสุกๆไม่เหมาะกับการกินดิบเท่าไหร่แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวๆจัดเลย อ๋อสอนอยู่โรงเรียนเทพไหมคะสอนจ้าช่วงนี้ปิดเทอม อ่ะมหาชนกเปรี้ยว กินกับน้ำจิ้มชนิดที่หนึ่งโดยเด็กหญิงปันปันเป็นคนตำ อันนี้เป็นพริกป่น อืมได้ อุ้ยได้ปะ ว้า สวัสดีครูลูกบาสด้วยจ้ะจ๊ะ ได้เลยเจ๊แอร์เข้าไปหาคุณครูที่โรงเรียนนะ โอ้ น้ำจิ้ม ชนิดที่สองโดยปันปันเจ้าเดิม อันนี้มะม่วงมหาชนก ว้าย โอ้ยแสบ เข็ดฟันเลย ว้า สรุปว่ามหาชนก เปรี้ยวเปรี้ยวมาก แต่ถ้าสุกหอมหวานมาก โอ้ยเหงื่อแตกเลยต่อไปประเภทที่สี่สายพันธุ์ที่สี่ มะม่วง อาร์ ทู อี ทู หรือคนทั่วไปเรียกว่ามะม่วงแอปเปิล นะ อันนี้เราจะลองกินดิบนะทุกคนนี่กินดิบนะ ยังไม่พูดถึงกินสุกรอให้มันสุกเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูใหม่ เป็นมะม่วงที่บ้าน อืมไม่เปรี้ยว มีเปรี้ยว อมเปรี้ยวนิดหน่อย จืดๆเหมือนเลมอนบอกเลยเลมอนบอกลุงมันจืดๆเอาใหม่ดิ อืมจืดๆมันๆอมเปรี้ยวนิดหน่อย อ่ะน้ำจิ้ม ชนิดแรกพริกป่นใส่หอมแดง ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยว กินได้ แต่มันจะมันไม่ค่อยมีรสชาติ แต่อันเนี้ยเวลาสุกมันก็ หอมนะหอม ต้องสุกงอมถึงจะหวาน อาร์ ทู อี ทู มะม่วงแอปเปิล นี่ไหม้หมดเลยทั้งแขนเลยวันนี้ไหม้ นั่งตากแดดหลายชั่วโมง เป็นกำลังใจให้ เพื่อนมาช่วยทำกระท่อม โอ้ย ผ่านไปแล้วสี่ชนิดนะครับ เขียวเสวยเขียวใหญ่ เขียว เขียวเสวย เขียวใหญ่ มหาชนก อาร์ ทู อี ทู ต่อไป อกล่อง อกล่องสีทอง กินสดๆก่อน อืม เปรี้ยว เปรี้ยว อกล่องสีทอง น้ำจิ้ม เออ ได้ น้ำจิ้มประเภทที่สอง อันนี้มีกะปิ อืม แต่ ให้กินดิบ ไม่สนุก ไม่อร่อย มันเหมาะสำหรับกินสุกอกล่องเนี่ยสรุป อ่า อันนี้มหาชนกอ่ะน้ำดอกไม้สีทอง อันนี้น่าจะเปรี้ยวแน่นอน ชิมดูก่อนนะ ยังบ่ได้ย้ายมาบ้านจ้า <laughs> ปิดเทอมมีโอกาสกลับบ้านนิดหน่อย <laughs> ก็เลยมาดูมะม่วงที่บ้าน มันมีหลายสายพันธุ์เอามาเทสดู อ่า น้ำดอกไม้สีทอง กิน กินดิบนะกินดิบเปรี้ยวเปรี้ยวดี น้ำจิ้มประเภทพริกป่น อืม ได้ น้ำจิ้ม <laughs> ประเภทพริกสุก พระพริกสุก ใส่กะปินิดหน่อย อืม ได้แล้ว <laughs> น้ำลายไหล <laughs> มันมี มันมีเกม การให้ โชว์ทานอาหาร โลก ก็มีหลายชาติ มาแข่งกัน เขาบอกว่า ให้คุณกินอาหารยังไงก็ได้ ให้คนที่มาชมนี่ อยากกินด้วยนะ ฝรั่งเขาก็เอาพิซซ่าเอาอะไรมากินก็ก็งั้นงั้นนะ เจอคนไทย เอา มะขามมะขามดิบ มะขามกำลังจะแก่นะยังไม่แก่ อ่อนเปรี้ยวๆหน่อย กินแล้วน้ำลาย แตกเลยนะ <laughs> อุ้ยแสบหลายพี่น้อง อันนั้น ชนะเลิศ เฮ้ยถึงไหนแล้วน้ำดอกไม้สีทอง กิน ดิบโอเคเหมาะสำหรับกินดิบแต่เวลาสุกก็อร่อยมาก ต่อไป อันนี้ไม่น่าจะใช้โชคอนันต์อันนี้เป็นมะม่วงแก้ว อืม มะม่วงพื้นบ้านเรานี่หว่า มะม่วงแก้ว กินเปล่าๆ ใช้ได้ ดีเลยต่อไปน้ำจิ้ม เอ่อพริกป่น ใส่หัวหอมแดง อืม ได้ <laughs> น้ำ น้ำจิ้มที่สอง พริกแดง ตำใส่หอมแดง ก็ใส่กะปินิดหน่อย อืม ผ่าน พวกมะม่วงแก้วนี่ผ่านเลย <laughs> เค็ดแขว กินคนเดียวเพี้ยวทั้งติ๊กต็อกอืม เอ้มะม่วงบ้านเรานี่ผ่าน ต่อไป มะม่วงนี้ใครรู้ว่ามันชื่อมะม่วงอะไรบอกด้วยนะ ลูกเล็กๆเองอ่ะ เพิ่งเกิดปีนี้ ตอนซื้อมาโดนหลอกขายเขาหลอกขายว่ามันเป็นพันธุ์มะม่วง น้ำลายแตกอีหลี มันเป็นพันธุ์มะม่วง ที่มีสีม่วงเขาบอกงี้นะ เราอุตส่าห์ซื้อมาแต่สรุปแล้วไม่ใช่ พันธุ์อะไรไม่รู้อะลูกเล็กๆเนี่ยบอกหน่อยจะลองกินดูมันเพิ่งออกปีนี้ปีแรก มันมันหวานหวาน ใครเนี่ย คุณบรรจงจำผมได้ไหมบอกหน่อยสิชื่ออะไร ชื่ออะไรนามสกุลอะไรชื่อเล่นอะไร เดี๋ยวนะ มันหวาน <laughs> โทษโทษ ขออภัยในความไม่สุภาพ อืม อันนี้ต้องกินเปล่าๆ ต้องไม่จิ้มอะไรเลย อืมกินเปล่าๆนี่ก็มันมันมัน ข้าวใหม่โอ้โหข้าวใหม่ ข้าวใหม่จบป หกแล้วใช่ไหมข้าวใหม่ ข้าวใหม่ไปเรียนไหน เดี๋ยวลงไปกรุงเทพ จะใส่รถไป สักสองสามลูก <laughs> ไอเนี่ย ก็ไม่ชัวร์นะว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรไอ้พันธุ์สายพันธุ์อะไร ว้าว <laughs> คิดที่แต่ เดี๋ยวเอาไปหลายๆกันได้จ้า โอ้ยเหี้ยแตกอ่อนเพชร อันนี้ไม่รู้สายพันธุ์อะไร อะไรอะไร ทองดำอะไรหรือเปล่าวะ อืม ตอนซื้อมาจำจำสายพันธุ์ไม่ได้แล้วจริงๆด้วย อ่ะแต่มันไม่รู้ละมันมีในบ้านเรา เปรี้ยว ตัวได้สายพันธุ์อะไรมาอีก มะม่วงมะม่วงอะไร
ไม่รู้ไม่นางเอามา
ฮะ
ไม่ไม่นางเอามา
แม่นางให้เอามาใช่ไหมมะม่วงขาวเหรอ
มะม่วงที่สวน สวนมะยม
อ๋อน่าจะเป็นอันนี้
ข้างบ้านเนาะ
อันนี้น่าจะอันนี้แหละมะม่วงมะม่วงไงบ้านเท่านี้แล้วนี่ เห็นปะ แก้วขมิ้นอันนี้แก้วขมิ้น แก้วขมิ้น กินกันน้ำจิ้มน้ำพริกเนี่ย ดูดี ดูดี ดูดีสุดแล้ว ทำไม อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน แก้วขมิ้น แล้วก็น้ำดอกไม้ ฉันมียาธาตุหรือเปล่าวะคืนนี้ <laughs> น้ำดอกไม้ อืมก็โอเคนะ มหาชนกอีกสิมหาชนกมันเปรี้ยวดี อืม ตอนนี้เป็นแขกดอยก่อน เนี่ยค่ำๆก็เป็นแขกตี้
เก่งบ่แต่ท่านน่ะโต้
เก่งมากยาย
มันลงจมคนใด
วันนี้ยายเดินออกกำลังกาย เก่งมาก
อืม
อ้าว สรุปไอ้ที่เปรี้ยวๆเนี่ยกินกันน้ำจิ้มอร่อยนี่มีมหาชนก
อ่า
อันนี้ต้นหนาบ้านเท่านี้เด้ มหาชนกเปรี้ยวกินอร่อย อืม
อืมอันนี้ก็แซ่บ
เออ อันนั้น อันนี้อร่อย ไอ้ ไอ้หมักม่วงไงแม่นบ่
อืม
บะเขาเอิ้นหมักม่วงแก้วขมิ้น เออ อร่อย แล้วก็ไอ้น้ำดอกไม้ที่ปลูกไว้หลังบ้านอามอนน่ะ โอเค อร่อย โอ้ เปิดไฟดีมากเลย ออโต้ ไม่เฟี้ยวแต่เลี้ยวลงคลอง <laughs> โอ้โห ได้นี่ <laughs> ครูบรรจงเข้ามาทักทาย
โอ้อันรถเถานั้นเราลงบนไหนจังแตกคักแท้
เรื่อง ฮะ รถอาจารย์เตี้ยป่ะ
ปูเตียนนะ
ลงขังทาง
เมาเอง
หลับใน
อืม
แกไปออกตรวจด้านให้เขาเด้วันสงกรานต์
อืมอืม
ส่วนหกตีสองตีสาม อืม
โอเค
สรุป พวกที่เปรี้ยวๆแล้วกินกับพริกอร่อยนี่ก็จะมีหนึ่ง มหาชนก สอง อันนี้อย่างน้ำดอกไม้ สาม แก้วขมิ้น ที่เหลือ รอกินตอนมันสุกถึงจะอร่อย เขียวเสวย เขียวเสวยนี่กินเปล่าๆ
อืม
ต้องกินเปล่าๆนี่เขียวเสวยกินบ่ยาย อืม
ข่อยกินซุมื้อแล้วไม่ได้กินแต่มื้อนึง
ไอเนี้ยต้นตุนหนาคอไก่
อืม
ไอ ไอนี่ก็ต้นอยู่ข้างคอไก่
อืม
ตั้งตั้งหัวนอน ไอนี่อยู่ข้างคอกควาย อันนี้ก็ข้างคอกควาย ต้นนี้
อันนี้มันเพิ่ม
ต้นต้นนี้มีแตนนี่ต้นนี้มีแตน
เด็ก
อืมต้นข้างคอกควายนี่มีแตน หางบักใหญ่เลยเด้ยาย
เดี๋ยวมาบอกพ่อหม้อนึงติดตอดเอาพ้น
เออมันจะตอดเอาเด้อ
ตอดเจ็บเท่าใด
ตอนทั้งเอาแตนตอนแตนทั้งบักใหญ่ <laughs> ตอน มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง <laughs> ว้าพอละอีกอันนึงอีกอันนึงนี่บักยม
ดกดก
ดกมากปีนี้มะยม ที่สวนเรา อืม
เจ้าผ่านหมดชนอยเจ้าบัตรใจมันด้วย
เอาเข้ามาทดลองเนาะ ว้า สมได้ยาย โอ้ยสมดีสมดีไอ้ยายเป็นนางเบิง ยายเป็นนางเบิงอยู่บ้าน ครูอยู่จังหวัดไหนครับอยู่จังหวัดสุรินทร์ โอ้สม
คือเนาะ
อืม บักม่วงบ่สมจำบักยมจำบัดนี้
เออ
บักยมสมกว่า แซ่บกว่า อ่ะอีกหน่อยนึง
นั่นแหละจะไปนี่วันเสาร์หน้าเพิ่นบ่
อืม
แสดงว่าถ้ามันไปบ้านเก่าถ้าไปวันเสาร์วันอาทิตย์ไปนั่งได้แล้วตรงนั้นนะ ไปบ่มีเงินก็ว่าเป็นตะไปดอก
สมสมสม อ่ะนะ
ถ้ามีเงินก็พาไป
ได้ข้อสรุปแล้ว
ก็ให้สิค่าน้ำมันรถก็ให้สิค่าให้แม่ใหญ่เนาะ
เอาละสำนีคนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมารีวิวไหม บัตรมันสุกหมดแหละมารีวิวไหม
อืม
ไปก่อน